วันเสาร์วันนี้อ้าวมีเรื่องไม่สบายใจอีกแล้วหงุดหงิดใจอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เครียดเรื่องเงิน คิดเครียดเรื่องรายจ่ายนะคะ เครียดเรื่องการงานด้วยนะคะ บางคนทำงานหลายอย่างมือเป็นระวิงนะคะเนี่ยทำงานสองอย่างควบคู่กันไปหรือเปล่า หรือคิดจะวางแผนลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะระงับไว้ก่อนนะ ถ้าใครคิดจะออกจากงาน อย่าเพิ่งออกไม่งั้นรองานนานเลย การเงินรายจ่ายเยอะนะคะ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาระวังเงินช็อต ระวังเงินหาย ระวังมีหนี้สินเพิ่มวันเสาร์ ความรักมีเรื่องปะทะคารมกันแล้วหรือยัง อยู่ในช่วงเยียวยาจิตใจตัวเองหรือเปล่า บางคนอาจจะเพิ่งเลิกรามานะคะ เป็นไม้เนื้อหอมนะคะพ่อไม้แม่ไม้เนื้อหอมตอนนี้นะสาวบางท่านนะ แต่สาวบางท่านเนี่ยมันกำลังครุกรุ่นนะคะหรือกำลังแอบสนใจใครอยู่นะคะอย่าเผลอใจนะระวังในเรื่องของความรักทำให้บ้านแตกเนาะโอเค ถ้ามีคู่แล้วก็อย่าเผลอใจ โชคลาภไม่เด่นนะคะ โชคลาภเลขมงคล 17 158 แล้วก็ 16 งดเสี่ยงได้ก็จะดี รอรอบหน้าค่อยว่ากันรอบนี้น่าจะไม่ใช่วันของคนวันเสาร์นะ สีเสริมดวงสีฟ้านะ สีดำสุขภาพความเครียดความดันกดไหลหัวเข่าช่องท้องของคู่ในร่างกายนะคะ ของคู่ในร่างกายจะเป็นอะไรล่ะ เต้านม มดลูกนะคะต่อมลูกหมากระบบของคู่ในร่างกายทั้งหมดนะคะ ควรตรวจนะ ถ้ามีรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวปวดหัวตัวร้อนเนี่ย อย่าซื้อยากินเองนะความเครียดความดัน ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับไขมันเนี่ย ก็ยิ่งต้องตรวจใหญ่เลยนะคะไปต่อในเรื่องของโชคลาภ16 158 17บอกไปแล้วนะไม่เด่นเนาะทำบุญปฏิบัติธรรมเลย ถือศีลเลยค่ะ จะดีมากหรือปล่อยสัตว์ ปล่อยนกนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงอย่างเงี้ยเนาะทำบุญด้วยน้ำอย่างเงี้ยนะถือศีลไปเลยนะคะ ดูหน้าไพ่สินะ ไม่งั้นนะคะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะวันนี้ต้องใจเย็นๆร่มๆด้วยทำอะไรอย่าทำอะไรผีผาม อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ วันนี้นะ คนวันเสาร์เนี่ยชอบใจร้อนนะ โอเค ในเรื่องของการเงินการงานความรักทุกอย่างเลย วันนี้ต้องมีสตินะจ๊ะทำบุญถือศีลค่ะอ่ะวันนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ถ้าเจอเหตุการณ์ใดๆ ก็ถือว่ายังมีเทวดาคุ้มครองนะ ฟืนไฟในบ้านให้ระวัง อุบัติเหตุระหว่างเดินทาง อุบัติเหตุระหว่างทำงาน หรือจะได้ข่าว คนเจ็บคนป่วยได้ข่าวที่มันไม่สบายใจแหละวันนี้นะ โอเคจ้ะ